งานนี้สกอตแลนด์หวานเจี๊ยบครับทุกคนโอ้โหนี่ครับหนุ่มนายณภัทรและสาวใบเฟิร์นครับเช็คอินที่เดียวกันครับ Edinburgh Scotland นี่รู้เลยครับว่าทริปนี้หวานฉ่ำมดขึ้นแน่นอนครับพี่หนุ่มกรรชัยยังมาคอมเมนต์แซวครับใครถ่ายรูปให้หรอไปที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแน่นอนนะครับว่าคงเป็นอีกหนึ่งทริปหวานส่งท้ายปลายปีครับสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์และนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะครับที่ล่าสุดนะครับทั้งคู่ทั้งหนุ่มนายณภัทรและสาวใบเฟิร์นเนี่ยมีการแพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงยุโรปนะครับพร้อมกับฉลองเทศกาลปีใหม่ไปด้วยในตัว ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่มีภาพคู่ออกสื่อให้เราได้เห็นกันแต่ทั้งคู่ครับก็เช็คอินอยู่ที่เดียวกันแหละซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสาวใบเฟิร์นเนี่ยเช็คอินอยู่ที่ Edinburgh Scotland ครับซึ่งเป็นสถานที่ที่หนุ่มนายณภัทรเช็คอินพอดิบพอดีครับนี่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์อ้อนเลยครับขอรูปคู่หน่อยได้ไหมอยากเห็นรูปคู่ ขณะที่พ่อครับนี่ต้องบอกคุณพ่ออย่างพี่หนุ่มกรรชัยเข้ามาคอมเมนต์แซวในไอจีของหนุ่มนายณภัทรว่า ใครถ่ายรูปให้หรอถ่ายดีอ่ะ นี่ก็น่าจะชัดเจนนะครับไปที่เดียวกันไปด้วยกันเขาดาวด้วยกัน แต่จะได้ไปเห็นรูปคู่ไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะมีการอัปเดตรูปคู่หรือไม่ครับตอนเป็นเพื่อนกันนี่ก่อนจะ ฟิงปังกันนี่รูปคู่เพียบนะครับแต่พอเปิดตัวแล้วมันก็อาจจะเขินๆนิดนึงนะครับผมว่าก็เดี๋ยวรอดูครับแต่ที่แน่ๆคือสกอตแลนด์หวานเจี๊ยบครับ